Porsche นะครับ Macan นะครับผมถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับผมไม่มีปัญหาเราทำได้หมด นี่ครับเราใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะ Amsoil นะครับ European นะครับ บอกเลยว่าปรีดนะอันนี้ นี่หลังนะนี่หน้า ไซส์คนละไซส์เลย ชัดเจน สวัสดีครับวันนี้เรามา service รถที่ไม่ค่อยได้เจอกันปกติทั่วๆไปนะครับในที่เรานะครับก็จะเป็น Porsche นะครับ Macan นะครับผมวันนี้ลูกค้าด้วยความที่ลูกค้าเนี่ยมี BM อยู่แล้วนะครับแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยช่วย service ให้หน่อยแล้วกัน Porsche เพราะว่าหายากนะครับผมในถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับผมไม่มีปัญหาเราทำได้หมดวันนี้ทำอะไรวันนี้มาเปลี่ยนนะครับชุดเบรกทั้งหมดนะครับทั้งผ้าเบรกจานเบรกหน้าหลังครบเซตนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เปลี่ยนเป็นยังไงนะแล้วระหว่างที่ทำเนี่ยมีคันหนึ่งนะมาเพื่อนน้องเกวี่นะครับมาหาครับ M340i นะครับผมคันนี้กำลังทำ TPMS อยู่นะครับผมก็ อยู่ในระหว่างการ coding ครับเดี๋ยว coding เสร็จแล้วก็ sleeve แล้วก็ไปทำเหมือนเดิมเหมือนที่ผมเคยทำคลิปให้เห็นเรื่อยๆอยู่ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า service Porsche มันยากกว่า BM หรือเปล่า นี่ครับระหว่างรอของที่จะ service Macan นะครับผมก็ เราก็เอาเจ้า G20 M340i นะครับที่เมื่อกี้บอกว่า coding ทำ TPMS อยู่นะครับผมก็มาวิ่งนะครับให้ครบ 100% นะมี 99 แล้ว เดี๋ยวพอครบ 100 ก็ขึ้นนะครับแน่ อย่างที่เราเคยทำให้ดูหลายๆคลิปไปนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราทำเมื่อกี้นะครับนี่โค้ดจอนะครับ ปกติมันจะจบที่ 260นะความเร็วนี้ขึ้นเป็น 330 นะครับ เพราะเจ้าของบอกว่าเขาจะขับให้เกิน 330 นะ กลับมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ไปวิ่งอีกคันหนึ่ง S33 นะครับขึ้นแล้วเหมือนกัน TPMS นะครับผม TPMS 2 คันนะครับผม G20 กับ F33 นี้เรามาถอดล้อเสร็จแล้วเรามาถอดที่ต่อไม่ใช่อะไรเพราะว่าลูกค้าจะ ให้ช่วยถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ฮะตัว Amsoil นะครับผมไปดูดีกว่า นี่ครับเราใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะ Amsoil นะครับ European นะครับ บอกเลยว่าปรีดนะอันนี้เพราะว่าเจ้าน้องเกวี่ก็ใส่ตัวนี้แหละครับผม รถซัดๆจูนๆซัดๆมาใส่รับรองปรี๊ดแน่นอนนะฮะลื่นปรี๊ดลื่นปรี๊ด นี่ครับน้ำมันเครื่อง Amsoil ครับพร้อมยัดใส่ Porsche Macan เลยนะครับผมไปลุย ชุดผ้าเบรกหลังกับจานเบรกหลังมานะครับผมเดี๋ยวสรุปผ้าเบรกหน้าเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกเดียวนะฮะจานไม่ต้องเปลี่ยนเพราะจานยังดีอยู่เลยก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าไม่เปลี่ยนนะ ชุดเบรกตัวนี้มันเป็นของ Macan ก็จริงนะแต่ปรากฏว่ามันเป็น Macan ตัวใหม่นะครับมันเลยต้องใช้ตัวเดียวกับ Cayenne นะครับคือเบรกมันใหญ่กว่าปกตินะครับอันนี้ จานยังดีอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยขอบไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะเปลี่ยนทำไมนะเปลี่ยนแค่ผ้าพอแล้ว เปลี่ยนเสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับตอนนี้เงางามนะครับทั้งจานและผ้านะข้างหลัง มานะครับผ้าเบรกอย่างใหญ่เลยฮะ นี่หลังนะนี่หน้า ไซส์คนละไซส์เลย ชัดเจน เป็นตัวเดียวกับ Cayenne เนาะใช่ไหม
ใช่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียว Cayenne เป๊ะเลยไปจัดไปไซส์ นี่เรา unbox กันนะฮะ อย่างสวยอ่ะ มันสวยว่ะ เบรกแม่งสวย มาถึงจานหน้านะครับตอนนี้เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าแล้วนะครับ ถอดถอดถอด โอเคครับ ตอนนี้เราทำการ service เสร็จแล้วนะครับ กับเจ้า Porsche Macan ตัวนี้นะครับผม จะบอกเลยว่าจริงๆเราอะ service ได้หมดแหละ ถ้าเราอยากจะทำอะนะ <laughs> ไม่ใช่ก็คือถ้าลูกค้าฝากมาแล้วรู้สึกว่าโอเค พอทำได้จุดนี้เราก็จะช่วยทำให้นะครับ เพราะที่จริงแล้วเราเนี่ยจะ service หลักๆแค่ BMW Tesla นะครับผมแล้วก็เริ่มหลังๆเริ่มมี Benz หลุดมาบ้างนะ Mercedes-Benz บ้าง ก็ไม่เป็นไรลูกค้าฝากมาก็ช่วยให้นะครับผมก็อย่างที่บอกอะถ้าอยากจะ service อะไรนะครับ ติดต่อ PLF ได้นะครับผม
Subscribe to my channel.